สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลบสติ๊กเกอร์ไลน์นั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่แอปไลน์ครับ ป๊อป ในส่วนนี้นะฮะเราก็เข้ามาสู่นะฮะในห้องแชทนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือนะครับเพื่อนเรานั่นเองเราก็เข้าไปที่ห้องเพื่อนเราเลยปั๊บ หลังจากนั้นเราก็แตะไปที่ตรงสติ๊กเกอร์ครับ ปั๊บ ในส่วนนี้จะเห็นว่านะครับ จะมีสติ๊กเกอร์นะครับที่เราทำการดาวน์โหลดมาไว้ใช้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม นะครับนะฮะเยอะแยะนะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะลบนะฮะสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับให้คุณผู้ชมตรงแถบบริเวณนี้ให้คุณผู้ชม ให้ปัดไปทางด้านซ้ายครับ นี่ครับแล้วก็เราจะเห็น ในรูปของ รูปฟันเฟืองครับเราก็แตะเข้าไป ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ เราไปที่สติ๊กเกอร์ของฉันปึ๊บ ตรงนี้ก็คือนะสติ๊กเกอร์ของเราที่เราได้ดาวน์โหลดไว้ใช้งานนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผม back กลับไปก่อน นะ back กลับไปก่อนปึ๊บ back อีกครับปึ๊บ ในส่วนนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลบสติ๊กเกอร์ในส่วนนี้นะครับอย่างเช่น ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแตะเข้าไปก่อน ในส่วนสติ๊กเกอร์ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น Cherry Coco นะครับเราต้องการที่จะลบสติ๊กเกอร์ในส่วนนี้นะครับ Cherry Coco นะครับนะฮะในส่วนนี้เราก็เหมือนเดิมครับไปที่ รูปฟันเฟือง ปึ๊บ เราก็ไปที่สติ๊กเกอร์ของฉันปึ๊บ นะครับตรงนี้ก็ Cherry Coco อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับวิธีการลบก็คือ แก้ไขครับ ปึ๊บ นี่ฮะ Cherry Coco แล้วก็ลบเลยครับผม ปึ๊บ แล้วก็ทำการลบอีกครั้งนะครับแต่ในที่นี้ผมไม่อยากจะลบนะครับเป็นเพียงแค่ การ แนะนำแนวทางในการลบนั่นเองนะครับผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับ และนี่ก็คือวิธีการลบสติ๊กเกอร์ไลน์นั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ